เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม Marvel Super War และในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในคลิปรีวิวสกินธานอสนะ จะเป็นสกิน Avengers Infinity War นะครับ ซึ่งผมก็ได้มันมาแล้วนะครับผมก็ได้คริสตัลนะครับ จากการที่มัน re-rank ผมก็เลยได้ไปกดรับมาประมาณ 3,000 กว่าได้นะครับ เอามาสุ่มนะครับผมจนผมเนี่ยสามารถแลกสกินของเจ้าธานอสได้นะครับ จะเป็นสกิน Infinity War ที่แพงเกือบจะเท่าตัวละครของมันเลยนะครับ คือตัวละครของมันเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 40 ชิ้นส่วนนะครับ แต่สกินนี้นะครับจะใช้ 30 นะ แต่ถ้าสกิน Dark Collection อันนี้นะครับจะใช้ทั้งหมด 40 นะ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าเจ้า Infinity War นะครับ ผมก็เลยเลือกแลกสกิน Avenger Infinity War มาดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับผมว่าเวลาที่เปลี่ยนสกินแล้วเนี่ยโมเดลในเกมนะครับมันจะสวยงามขึ้นขนาดไหนนะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันนะครับนี่คือโมเดลของตัวละครธานอสสกิน Avenger In ต่ออีกทีหนึ่งต่ออีกทีหนึ่งครับ เฮ้ยมันแปลงร่างแล้วว่ะ โอ้โหบิงไปนู่นเฉยเลย คิดว่าจะรอดอ่ะแอนแมน <laughs> เออเซ็งจริงๆเลยโดนมาทำตัวเล็กเนี่ย แล้วสกิลติดใบด้วย ไม่รู้แล้วว่าร่างแยกธานอสมันรับ damage แทนหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ประมาณ 200%นะ จากที่ผมอ่านคำอธิบายสกิลนะครับ คือจะช่วยเราเนี่ยยืนใน fight ได้อย่างนานนะสำหรับสายแยกร่างอันนี้นะครับ Star-Lord Star-Lord นี่ไงอัดไปครับผม Star-Lord เอาดิ จากล่าง มันฮิวก่อนนะครับไม่งั้นผมน่าจะได้เอาคาป้อมอีกสักตัวหนึ่ง
Enemy turret has been destroyed.
เอ็มม่าฮักใครก็ได้ช่วยด้วย โดนลุมครับผมธานอสโดนลุม นี่ไง หมัด infinity ไปนะครับ นี่กดลาดหน่อยรอบนี้ไม่พลาดแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะอัพมาเป็นมณีสีเหลืองนะครับหรือสีส้มนะอันที่ล่างสุดนะครับ อันนี้มันจะช่วยเราเนี่ยยืนได้นานนะครับจะ combo กับการดูดเลือดได้ดีมากๆอ้าว ศัตรูยอมแพ้ได้ไงเนี่ย
Hello, darling. What's on your
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Thanos Skin Avengers Infinity War นะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของโมเดลมันนะครับซึ่งผมก็คิดว่าสวยงามมากๆเลยนะมันสวยขึ้นจากร่างแรกครับซึ่งถ้าใครดูหนังมาด้วยก็น่าจะอินกับโมเดลตัวละครนะก็เป็น skin ที่แพงเกือบๆจะเท่ากับตัวละครของมันเลยนะครับซึ่งผมก็ได้เพชรจากการ re-rank นะครับผมเอามาสุ่มก็เลยได้เศษมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้มาแลกเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะว่ามันสวยประมาณไหนนะครับผมก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ